โอ้ย มึงรู้จักไหมเซรั่มนาราน่ะอีกชุดชุดเขียวน่ะ
เป็นไงบ้าง
บอกค่ะ ฝากไปกับพี่เบิร์ดค่ะ
ชื่นใจ
เก่งมาก
ได้ค่าเทอมคืนเลย
สวัสดีค่ะ
ไอ้
วันนี้วันจ่าย
น่าเป็นเดือน
โอ้แม่นั่งเอา
วันจ่ายค่ะ
จะเดือนบ่เดือนแล้วเนาะบอแพ้วบ่
แมทธิวได้เยอะมาก
หมื่นห้าสามร้อยไหมแม่
เออ
หมื่นหกสี่
โอ้หมื่นหก
เบ
ค่าโบท็อกไปแล้วหมื่นหนึ่ง
ย
พอ
กูในเด้อซอ กูไปกินน้ำปลาในเด้อไว้ร้อยละยี่สิบเห็นงานฟรีจากมือเนาะ
รอละยี่สิบ
เดี๋ยวสิพาไปรับเสียอยู่ข้างทาง
ฮะ
เจเมทิว
แปดเก้าสิบ
มาว่ะ
เดี๋ยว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  อันบ้าคนนี่บอกผิดคนเด้อ
แกเหลียวมาเบิ่งนี่เด้อเหยียบข้อเด้
หมายถึงผู้ใจายบ่
หมื่นหกสามร้อยอันนี้รวมงานสอดแจ้งแล้วนะ
นี่อันนี้บ้าป่าต่อมด้วยนี่แม่โอ้ท้องมันอย่าง
สามงานเก้าร้อย
ขอบคุณครับ
บ้าป่าต่อม
อันนี้ครบแล้วใช่ไหม
ครบแล้วหนึ่งหมื่นหกพันสามร้อย
ไปนับก่อนเผื่อบอกโคบเด้อ
บอกครบอ่ะแสดงว่าบ่ได้เด้อ
นับใส่กล่องเด้ออย่าไปนับหนีแต่กล่องเด้อ
อุ้ย
วันนี้นะคะ
วัด
วันจ่าย คนที่ได้รับเงินเดือนก็จะได้รับวันนี้นะคะสำหรับคนได้รับเงินเดือนมื้อนี้วันที่สองแล้วเพราะว่าเอ้ยวันที่หนึ่งพี่น้องขวบเดือนมามานับมื้อนี้นํเพราะพรุ่งนี้เราหยุดสองวันนะคะ
อันนี้หมื่น คือว่าเปลี่ยนเป็นแบ่งพันเนาะ
น้องเอิญ
เออเก็บไว้เก็บไว้
บ่มีว่าหมายอันทั้งหมดนี่ไหมโอ้
เบยวันนี้มารับตังค์แล้ว มันมารับเงินเดือนเด้มารับเป็นเดือนเด้ นี่นี่นี่
อ่ะ
บ่จาก
เอาเอา
จาก
เบยบายสวย
น้องเพลง น้องเพลงสิบแปดงานใช่ไหมเพราะว่าเอาก่อนหน้านั้น
เบียร์ก็จะขึ้นรถไง
สวยลูก โอ้ยเร็วๆนะเร็ว
แป๊บนึงนะ แป๊บนึง
มาใหม่หรอ มาใหม่หรอ
ใหญ่ๆเหรอ
อ่าอย่าหยออ่าอย่าหยอ
ใหญ่ๆเหรอห้าร้อยมาใหม่เหรอ
เอายายเกียรติ
เรียกชื่อหน่อย
เอาไปแปดร้อยพอค่ะ
เอา
น้องคนสวยเรียกชื่อก่อนอีเคจัดการ
ครับผม
มินิลูก
mini heart
นัวอีเคมินิ
งานใช่ไหม
เลยคนไหนเงินเดือนเด้พลับเป็นเดือน
หนึ่ง
ครับ
เหี้ย
เซรั่มนาราเวอร์
เต็มนารา
เซรั่มนารามาก
โอ้ย มึงรู้จักไหมเซรั่มนาราน่ะอีกชุดเขียวน่ะ
เป็นไงบ้าง
บอกค่ะ
ชื่นใจ
เก่งมาก
ได้ค่าเทอมคืนเลย
เอ็นดูลูกชาย
ฝากไปกับพี่เบิร์ด
นะครับขอบคุณแม่
มึงรู้จักแต่สบู่นกแก้วกันบอก
ฝากไว้ก็คือเบิร์ดคุณนะ
เอาเบิร์ดอีหลี เดี๋ยวฉันเบิกไปกินทะเลเผากับเบิร์ดเด้อค่ะบุได้ฝากไว้ เออเอาปลามืออื่นเจอกันเลย
ยายเกียรติ
เมื่อให้ร้อยหนึ่งขึ้นโทษ
มารับตังค์นะคะ มือนี้ใจายนักแน่พี่น้องเพราะว่ามีรับเงินเดือนหลายคนนะคะ พี่แนนก็ได้เป็นวันรับตังค์นะ วันนี้นะเงินเดือนเขาออกนะ
เงินเดือนออกรับเป็นเดือน
เลน้ำแนเดอร์มือนี้เด้อ
อ่าใครจะทักแชทมาก็
เอา
ก็จะเงียบหน่อยนะ
มาชี้ตัวเลยค่ะ <laughs> นอนอยู่ด้วยกัน
เข้าสู่ภวังค์ความเงียบ
เดี๋ยวเราจะต้องปล้นก่อนถึงเซเว่นถ้าถึงเซเว่นก็ปล้นไม่ได้เพราะว่าฝากตังค์แล้ว เดี๋ยวเราทำการปล้น เดี๋ยววางแผนกัน
อุ้ยบูม เดี๋ยวหาคนก่อนอายุ
ถูกไหมตัวเลขดิ
นั่นดิ
ถามตัวเลขดิล่ะ
ที่ตัวเล็กแล้วไปล่ะ
นั่น
หมายถึงว่าถ้าจะหามาแทน
เบเบ้
ไม่รู้แต่ฟังไม่ทัน ได้ยินแค่ถามหาตัวเล็กก็เลยว่าตัวเล็กอยู่นั่น
ห้า
พรุ่งนี้ได้ไหมมันจะเน่าไหม
ห้าห้าหกสิบบ้าละสอง อุ้ย
คิดว่าอยู่ในถุงกางเกง เป็นใครแล้วนะ เจรัก
เลยเป็นไทย ทีมงานเป็นไทยกับมีเด้อ
จะเหลืออีกยาวไกลครึ่งทาง
ตอนนี้หักคนละห้าร้อยนะเพราะเป็นหนี้นะ
จริงเหรอ แม่หนูได้เท่าไหร่
หนึ่งหกสามร้อย
ทำไมหนูนับได้แค่หมื่นห้า
นับเบิงใหม่
หมื่นเอ็ดหมื่นสอง
มันได้หลายโพดบ่มันนับบ่ครบบ่หรือมันเป็นจังใด
อันนี้หมื่นสองอ้าวมันบ่ครบอีหลีหมื่นสองบ่ได้โกงเด้อจ้า
ฉันบอกแล้วว่าเวลานับให้นับใส่ในกล่อง
แม่ยุ้ยของข่อยเอาเงินสดบ่
เออ
ไปอยู่ที่แล้วล่ะบอกไปกันเลยสิลืมล่ะเท่าไรล่ะลูกสองสามล่ะบอกตอนนี้หักห้าร้อย
เอาถามไม่ยุ้ยสิ
แม่นบอฮะโอเค
นับจนในหอดแปด
เออเออเออนวดนวดนวด จังโก้
อีใดหน่วยก็ต้องใหายมันใหายมันหมด
บอเดี๋ยว
วันนี้แม่สวยมาก วันนี้แม่สวยที่สุด
แม่ว่าในใจว่า
ติดสิบนยังไม่ยุ่ย
ของอุ่น
โตมันน้อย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 หัวมันน้อย
เหมียวเหมียวเหมียวหนึ่ง
หัวมันน้อยมันน้อยน้อย
ฉันก็บอกว่าแหนบนั่นน่ะ มันมีหมื่นหนึ่งฉันถอดออกหกมันก็ต้องเป็นหมื่นหกอยู่แล้ว เท่าไรละลูกกัน
มันหลายได้หลายหลายมันเลยบ่เอาพ่อหมูหลายมันเลยยากไหน
อิจฉาเขามาเขาได้เงินหลายเขาเขานับผิดนับถืออยู่
พี่เมียได้เดือนหรอ เอาเป็นเงิน
หนึ่งหมื่นเหลือหกพันนะลูกเนาะหรือหกพันบ่เอาบ่หือ
นั่นว่าแล้ว เออไอตาต้นในรถแอบ
นี่หก
น้องเหม็นขับรถ
หนึ่งหกหกร้อยอันนั้นหกร้อยได้แล้วใช่ไหม โอเค
ต้นเหม็น
หนึ่งหกหกร้อยนับดูนะ
พ่อใจหนูบ่หลายค่าตัวดาราแพงๆนี่
นี่
กับเจมส์ขาดทุลังงานบอก
ขาดพลังงาน
สี่
จะงานแม่
สามงาน
ยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าหนึ่งมื้อนี้บ่ได้คิดมันบ่
แต่คิดมือนี่ยี่สิบเจ็ดยี่สิบเก้าหนึ่งยี่สิบแปดว่าได้คิดยี่สิบแปดอัน
แปด
รับเชิญไปไปเคลียร์กับบอร์ด
อ๋อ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 
มื้อนี้เป็นสิ่งที่หนูตั้งใจตลอด
อุ้ยจังโก้
มันมาหนวดเจ้าจนเมื่อยจนแขนจะเป็นน้าอื่นล่ะแม่ก็บ่เห็น
จะร้องไห้มันบอมึงตอแหล
พูดจริงแม่หนูรักแม่ที่สุด
ตอแหลมึงจะมาขโมยเงินอีกันใช่ไหม
เออ
ยืนอยู่นิ่งขโมย
เออ
แม่มันเนี่ยมาเต้นน้ำมูนะ
บ้า
ว่าได้ยังไง เราบุเรายังหนีเราว่าสบายอย่าง
เออ
เต้นโพด
อุ่มคือว่าไทยหนากูค่ะแกสู
แม่ตังแล้วอื้อ
ตอแหลไปเลย อีบอดมา เอาไปสามร้อยพ่อ
อืม
หักลายมันเป็นนี่นั้น
หลับจักเทื่อเหรอคือจังหลับไปแล้วเทื่อหนึ่งเออ
ของอีบอด
ว่ามันจะบอแนมบ่
ของมึงกูขีดแล้ว
เอาโอ้ยเอาเหรอ เอาขีดต้องลงตอนใด
มึงได้แหละบ่แม่นบ่เยี่ยม มึงอย่าโกงกูเลยง่าย
มีหลักฐานนะบอก
มันเอาแล้วไผยังไผแดนเซอร์
ฉันซื้อบัตรไป
เยี่ยม
เอากล้องอีกห้านี่ก็ได้
ข้าอยากแต่น้ำเบียร์ด่ามันด่ามัน
บางคนมาฝากไว้มึงไปใส่
อย่าหายใจแห้งเงินผู้สิปิว
อยู่โหลดอยู่มาทำกูกูแต่สิดูดเอาตี้
ของแพรลีของเธอ
มันบาดใจเนี่ยเวลาโดนหัก
อืม
อีตอแหล
ไปจอย
อุ้ยน้องแนน ใครแบบอยากยืมตังค์น้องแนนทักได้นะคะ
เขาไม่ได้ส่งสลิปให้นะ
ขอบคุณมากนะคะ
สี่หนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์
ทำไมหนูบวกมาแล้วมันได้น้อยกว่าแม่
หนูบอกยังไง
ไม่รู้
มันมีซอดแจ้งด้วยไง
อ๋อบวกซอยอ๋อ
สามวัน วันละห้าร้อยพันห้า
บวกนับตามมือได้แต่ว่า
อุ้ยขึ้นหลายแท้เศร้าเศร้าไปสักก่อนเดี๋ยวแม่สิโอนให้แม่มีเงินโอนอยู่
เดี๋ยววันละห้าร้อยพันพันห้า
พันห้า
อ๋อ โอเค
ไปค่ะไปค่ะไม่ได้ตังค่ะ
เอาไปไปสักก่อนลูกไปสักก่อนไปสักก่อน
เออ
ใจซุ่มซุ่มหน่อย
หลายโพด หลายโพดมาตาย
ถึงคิวลูกชายแม่คนที่แม่รักที่สุดในโลก
มันหลายโพดแล้วก็เลยมาตาย
ผมรักแม่นะ แม่คือยอดดวงใจของลูก
มึงตอแหลมึงตอแหล
เพื่อนก็ไม่ครบแล้ว เพราะว่าตังค์ไม่ออก
เอาไป
พีกในพีกพี่น้องมาเอาเงินแต่ว่าบ่ได้เงิน
ไอ้เมียพันหนึ่ง
โอ้ยสองพันหายอยู่บ่มือนี่
หายพันหนึ่งมือนี่
วันหนึ่ง
วินเนอร์มาเอาลูก
อุ้ยเบอ
อืม
ร์มันสิดราม่าเด้
วินเนอร์บักเต้ยเพชรไซสัว
อยู่อยู่มือนี่อยู่อยู่เบยมันมีดอกไม้มาหมอบให้แม่อยู่บ่เนี่ย
ตลอด
ไปตัวใส่ก่อนที่นี่
จะไปต่อไหนล่ะลูกบูม
เลือแบบหลาย ไม่หนูถามบูมมันเหลือหลาย
อีบูมไปใส่สัว
สามถุง เจอกันหน้าบ้านก็แล้วกันเอา
ผู้ใด
หนุ่งหนิง
ขอบคุณครับ
ใครตอนอยู่ทั้งรถมันมันบอกคอยว่าแล้ว
มันเนี่ยน่ะคือว่าเหม็นอันนั้นเหม็นอันนี้
คันคอย บอ คันคอยตดอะมูเจ้าว่าลองถามคอยยากคอยตดคอยว่าคอยตดเหม็นตดคอยคอยสิเว้าเลยคันเฮียเฮียนี่เหม็นแบบนั้นเห็นเหม็นตดบักตาโลด
ก็เหม็นเหม็นนี่ดีแต่ว่าเพิ่นเพิ่นว่าไอ้บอกอย่างว่า
โอเคนะคะ เดี๋ยวเราก็
ผ่านรถอันนั้นอันนี้อะนะ
จะมาจ่ายเงินนะคะ หมดแล้วนะ
บ๊ายบาย
ป้าโถนุไปฝาก สิ้นเดือนตัวนี้เนาะ
หกอันนี้มุ่งมิ่ง
ตอนนี้เหรอ มาได้เหรอทำไมไม่ทักหาแม่ไปดูเสียงอีสานเป็นไงบ้าง พี่แป๊กสวัสดีจ้ะ
หกแปดเบิดแล้วซุ่มนี่ยั่งไผ่ยั่งนิ้วยั่ง
เกต
เกียรติอันนี้ก็น้องไม้สามร้อยพอลูก
ว้าย
ถึกเลขอยู่ดอก
ถือเรียกอยู่
โอ้
หมื่นบอนี่
ว้า
นับเอาเด้อบ่ครบก็แล้วแต่เด้อ
มือหนึงมันจากบาทมันลอยใบบ่
แมน
บูมวะได้แล้วเหรอ พรุ่งนี้จะไปไหน
นอนไม่นอนกับแม่แล้วก็แม่มีเพื่อน
เหรอแม่จะรอดู เอาข้าพเจ้าสิข้าพเจ้า ดูดูมือข้างหลังนะบิดได้แล้ว
ไปหากินอาปากกับแม่นี่แหละ
แน่ใจนะ
แน่ใจไหม
จะแม่จะจำไว้
ยังไม่ตรวจหวยเลยถูกหรือเปล่าไม่รู้
แม่จะจำไว้นะ
ถูกไปถูกก็ไปตรวจ
กินหอยที่ไหนหลายแต่ว่าอีกใส่สมาธิอย่างแรกเนี่ยไอ้ล้ำรอล้ำรอไม่
บ่ได้
มีกับบ่ได้
ทีนี้ก็บ่ได้บัดนี้ตกรอบเด้อตกรอบเด้อดีแล้วแหละจะได้ไม่ต้องไปฝากไง ก็โอนเข้าบัญชีเลย
ไม่มีใครขอเงินสดแล้วก็บอกอยู่ในแอปอยู่ในแอป
อยู่ในแอปในแอปกระซางส่งเลขบัญชีไปให้เด้อ
โอ้ยแน่นค่ามันโทษถามที่มันตรวจให้เรา
ถามอยู่นะถ้าสาธุบอกเนี่ย
มันบิดเนี่ยมันบิด
หลานทานว่าอันกินข้าวน้ำมันท่านกิน
บอกกินห้องน้ำว่ามันกินเน่
ในหลายหลายๆพี่น้องค่ะ
ลองน้ำเสียมันอีก
เป็นแต่เรีย
เจ็บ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 เอาเนี่ยเอาเอาเอา
ห่อน
เอาเอาเอา
ไปกวนมันเนี่ยจะได้มาหลาลงมานี่
เอาเนี่ยเอาเนี่ย
จะได้เรามาโอ้บอกดอกว่าจะได้ตึมขึ้นแน่นอน
อันเฮ็ดให้มันหลายที่ซื้อได้เงินเดี๋ยวนี้คือนี่มันยุ่งยาก
เอามาอย่างเดียวไม่ข่อยมันสิปนกันเงินข่อย
แล้วก็ ตู้แล้วก็บ่ได้
เอาไปเคลียร์กับเพียวพาวเงินส่วน
ไปเงียบเด้
น้ำตานี่แหละเป็นที่มาเข้ามาเสยนี่แหละ
อันนี้ปันมา
อันนั้นหกร้อยกว่าลูก
อันนี้สามร้อยค่ะ
เออสามร้อยเหลืออีกสามพันแม่โอนให้เด้อเหลืออีกสามพันปลาห้าวพ่อแล้วเบิดล่ะเบิดเบิดเงินแล้วเศร้าใจ
เอา
เอา
เสียเอาไปได้
บ่พอแล้วอีกเหรอสามพันว่าจะเตือนบ่ได้
ซุ่มที่ได้ก็คือบ่ได้ค่ะ
สามพันก็เอาละเนี่ย